ครั้งหนึ่ง ผมเคยได้ไปที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ ผมได้มีโอกาสไปสัมผัสเรียนรู้ชีวิตชาวนา มีโอกาสได้ร่วมดำนา ปักกล้าลงสู่พื้นดิน ทำให้ผมได้รับรู้ได้เลยว่า ชีวิตของชาวนาลำบากแค่ไหน หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน คำกล่าวนี้เป็นจริงครับ แดดจะร้อนเพียงใด ฝนจะตกแค่ไหน พวกเขาก็อดทน เพื่อผลผลิตที่เป็นเมล็ดข้าวให้พวกเราได้กิน ความสุขของชาวนา คือการเห็นต้นข้าวที่เขียวขจี ผมภูมิใจครับ แม้จะเป็นเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ครั้งหนึ่ง ผมก็ได้มีโอกาสได้ปักดำต้นกล้า จนกลายมาเป็นต้นข้าวที่เขียวขจีในวันนี้